ใหญ่ๆว่าเปิด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์นะครับ
ขายนะ
มื้อนี้นะครับพามาเบิงนะครับบ่ได้พามาเบิงรถไถครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพามาเบิงเนี่ยครับควายครับควายครับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านเฮาขอขออภัยใส่ภาษาอีสานนะครับควายครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า มันพันธุ์หยังพ่อมันมีพันธุ์มีหยังบ่นี่
ปานสุรินทร์ครับ
พันธุ์สุรินทร์บ่พ่อ
ปานปานสุรินทร์
ปานปานสุรินทร์โอ้
อ่า
ปานสุรินทร์นะครับ ตัวนี้มันอายุเท่าไหร่ครับพ่อนี่
หกปีครับ
หกปีครับตัวนี้หกปีแล้วนะครับพ่อเพิ่นเลี้ยงมาหกปีเนาะ อ๋อพ่อพ่อมีจักตัวนี่มีตัวเดียว
นี่ เก้าโต
ปาดพ่อมีเก้าตัว
ข้อง่ายหูไทยข้อง่ายอีก้
โอ พ่อมีเก้าตัวตัวนี้คือตัวใหญ่สุดเลยหรือจังไดพ่อ
ตัวนี้ก็บ่ทันสุดไว้รถ
ปาดเบิ่งครับความสูงมิดหัวพ่อเลยไปโทษที่ครับมาสูงกว่าตัวพ่ออีกครับ ผมว่ากับผมบ่กล้าเข้าใกล้ <laughs> ผมว่าสูงเกือบซ้ำผมอีกแหละอ่าผมสูงประมาณร้อยแปดสิบ อ่าตัวนี้ตัวนี้คามันพอเท่าไหร่ก็คามันประมาณเท่าไหร่ก็พอ
นี่ ผู้ต้องการนี่ผู้ต้อง ล้านไปนี่นะครับเว้ากันได้
ล้านปลาย ล้านกว่าหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับล้านปลาย
อ่ะ เว้ากันได้เว้ากันได้มาหากันรถ
อ่าถ้าใครสนใจนะครับ มาดีนี่ครับฟาร์มหยังพอซื้อฟาร์มหยังอยู่บ้านเกตเป๊ะเนาะเอ้ยบ้านหยังก็บ้านในบ้านโหมนบ้านโหมนโทษที่ครับบ้านโหมน
ครับบ้านหมุนครับบ้านหมุน
นะครับ
ข้ามนี่กับว่าท่านเลย
มาถามหาพ่อใหญ่หยัง
ไปจะว่า
พ่อใหญ่ว่อมาถามหาพ่อใหญ่ว่อเลยครับอยู่เถียงเรานี่ครับนี่เรามีคอกอยู่นี่นะครับ
ว่างนี่ละ
โอ้มีมีมีแต่มีแต่ควายนะพ่อเนาะพ่อเลี้ยงแต่ควายเนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้นะครับพ่อวอนะครับ บ้านโหมนนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับพิกัดนะครับ บ้านโหมนอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาแวะมาชมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ พอว่าล้านไปราคาคุยกันได้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดสนใจ พอเพนเลี้ยงมาหกปีแล้วนะครับ เป็นพ่อพันธุ์เอาไปเอาไปผสมหลายรอบแม่นบ่พ่อนี่ ป๊าดเบิ่งมันใหญ่อีหลีครับพ่อแม่พี่น้องคักอีหลี ผมก็บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้จักเทื่อ ผมบ่เคยเห็นใหญ่จักเทื่อครับคักอีหลีครับโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ ได้ไปประกวดไปหยังน้ำบ่นี่พ่อ
ยังว่าท่านเข้าสนาม
ยังบ่ขั้นเข้าสนามเนาะยังบ่ได้ทันเข้าสนาม
ว่ามันโควิดก็เลยบ่ได้ไป
อ๋อติดโควิดก็เลยไม่ได้ไปครับโอ้แต่มันโตใหญ่อีหลีครับอืม สุดยอดครับสุดยอด ครับเลี้ยงได้ไงนี่พ่อให้มันยังมันกินนี่มันคือตัวใหญ่นี่มันเป็นพันธุ์มันอยู่แล้วบ่
อ่าฮะฮะมันเป็นพันธุ์ครับ
โอ้มันเป็นพันธุ์มันอยู่แล้ว
พันธุ์พันธุ์นี่มันสูงใหญ่
โอ
ปานสุรินทร์
้ ปานสุรินทร์สูงใหญ่นะครับอืมตัวนี้นะครับ ราคาล้านปลายนะครับติดต่อพ่อวอได้นะครับบ้านโหมน นะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผู้ใดสนใจก็แวะมาเลยนะครับมาถามหาพ่อวออยู่แถวนี้ละเขารู้จักเบิดครับบ้านบ้านโหมนนี่ครับอ่าโอ้ใหญ่เติบครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดสนใจ เอฟ ซี ผมใน YouTube ผู้ใดสนใจก็มาหาพ่อวอได้เลยครับราคาคุยกันได้เพิ่นว่านะครับเปิดไว้ล้านปลาย ราคาก็มาต่อรองกันเอานะครับขายได้ขายพอว่านะครับ อ่ารถแรกแจกแถมกันไปนะครับช่วยเหลือกันไป แถมได้แถม
เกี่ยวข้องหลายตัวครับตัวงาม
อ่ามีอยู่คอกอีกนะครับมีอยู่คอกอีกนะครับอ่าเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งอยู่คอกจะเข้ากันครับอ่ามีแต่ตัวยังไง
ยางไปท้ายรถครับ
นี่ครับพิกัดบ้านหมุนนะครับ บ้านหมุน อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาเบิ่งมาเยี่ยมชมคอกเพิ่นนะครับมาชมคอกเพิ่นก่อน นะครับชมคอก อ่า อ่ามาถึงแล้วครับพ่อพี่น้องครับโอ้โตใหญ่ใหญ่เลย บ้า นี่มีทั้งลูกมีทั้งหยังโอ้ งามงามครับมีโตเขางามงามทั้งนั้นเลยครับ
ไปทั้ง
โอ้ครับปาด เบิ่งครับมีโตงามงามอีหลีพ่อปาขนาดผมเบิ่งบ่เป็นนี่ผมยังเบิ่ง
นี่ละแม่มันครับแม่มันตัวนั้น
เบิ่งเนื้อเบิ่งโตมันโอ้ตัวนี้ตัวแม่ป่ะพ่อ
แม่มันแม่ตัวนั้นล่ะ
อ๋อตัวแม่ โอ้แม่ของตัวนั่นอืมครับ
นี่ละแม่ของตัวนั้น
อ๋อผู้ใดสนใจเยี่ยมชมนะครับติดต่อพ่อวอได้นะครับเนอะราคาก็มาคุยกับเราเลยนะครับ
มามาทางนี้ มาใส่ลูกมันครับตัวนั้น
ครับอ่าโอ้ลูกมันอ่าครับ บ่ได้มี ค่าขายค่าหยังดอกครับผมผมมาไทยไปซื้อพ่อเพิ่นอนุญาตให้ไทยกับไทยนะครับผู้ใดสนใจก็มาคุยกับเพิ่นเลยนะครับ
ว่าสิมาอยู่
ซอยเหลือกันพ่อแม่พี่น้องครับ อ่านี่นะครับผู้ใดอยากรับไปเลี้ยงนะครับ
ลูกมันครับ
อยากไปดูแล ตัวใดลูกมันพ่อ
นี่แหละสองตัว
โอ้ลูกลูกบางอันนั่นน่ะ
ครับ
ว้า ขนาดลูกเลยนี่ โอ้ใหญ่บักคัก
ปีอันนั้นปีเดียวร้อยสามสิบแล้ว
อืม ปาดสูงสูงสูงพ่อสูงไง บักสีขาวนี่ก็งามนะพ่อเนาะบักสีขาวนี่ค่ามันหลายไปไหนนี่พ่อ
ตัวนั้นมันตัวแม่ค่อยแม่
ตัวแม่
ค่อยแม่
อืม
ผมว่าวันนั้นไหนว่า
บ่ได้ว่าเนาะว่าแต่ตัวนั่นนะครับ
ว่าโตเถอะตัวกันไว้รถมันตัวนี้ว่าติดเซิง
โอ้พ่อเลี้ยงอาชีพเฮ็ดอาชีพนี้มาโดนแล้วบ่พ่อ
เป็นปีครับผมขายไปหลายแล้ว
โอ้ขายไปหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
ขายเป็น สิบตัวแล้วไว้รถ
อ๋อครับครับอ่าผู้ใดสนใจก็มาหาพ่อวอได้นะครับเนาะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นจื้อเบอร์บ่ได้นะครับ กัดมานี่แหละครับบ้านโหมนนะครับตำบลยังก็พ่อแกเป๊ะดิเนาะ ตำบล
มาตำบลนั้นห้วยโพครับ
ตำบลห้วยโพนะครับบ้านโหมนตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาถามหาโลด ฟาร์มควายพ่อวอนะครับมาถามหาโลดครับอยู่แถวนี้เขารู้จักเบิดแหละครับ อ่าครับมาถามหาเลยนะครับอ่า เพิ่นก็นี่แหละครับมีอยู่หลายตัวแต่ว่าเพิ่นเปิดแค่ตัวนั่นนะครับกับผู้ใดอยากได้ตัวอื่นก็จังมาเบิ่งมาคุยกันพอแล้วเบิ่ง
ยังเอากัน
อ่าจังเว้ากันเพราะว่าเว้าได้ราคาก็เว้าได้นะครับราคาต่อรองได้นะครับ
สายป่านนี้
อ่า ปานสุรินทร์นะครับกำลังฮิตนะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาเบิ่งตัวนี้จักรอบหนึ่ง อ่า ปาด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  ใหญ่บักคักเกิดมาผมก็บ่เคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้แล้วก็เบ้าอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมก็บ่เคย บ่ได้สันทัดเรื่องนี้ปานใดเนาะก็บ่เคยได้เห็นได้นั่น เบิ่งโตมันโอ้ ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับ ว่ามันกระทิ่งพุ่นละไปเบิ่งมาไกลๆนะครับโอ้สันใหญ่อีหลีเพิ่นนี่ ชุดยอดนะครับ อ่าครับอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับผู้ใดสนใจก็จังว่าล่ะครับมาหาพ่อวอได้นะครับบ้านโหมนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง